สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็มีหนึ่งข้อมูลนะให้กับเกษตรกรซึ่งก็เป็นข่าวดีเลยทีเดียวนะครับ สปก.สองห้าหกเจ็ด ครับโชว์โฉนดเพื่อการเกษตรพร้อมแจกแล้วครับวันที่ สิบห้ามกราคมนี้นะโอ้น่าสนใจครับ สปก.ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับถอยหลังการออกโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบห้ามกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดนะครับแบบพิมพ์โฉนดครุฑสีเขียวมาถึงสปก.แล้วนะครับพร้อมแจกให้ผู้ถือครองที่ดินนะนะครับ สปก.สองห้าหกเจ็ด ครับเหลืออีกไม่กี่วันนะครับที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับที่เรียกว่าสปก.ได้มีนโยบายเปลี่ยนแปลงที่ดินเกษตรกรสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง จำนวนเกษตรกรที่ถือครองที่ดินสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง ที่มีอยู่จำนวน หนึ่งจุดหก ล้านรายมีสิทธิ์เปลี่ยนสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง มีการแก้ไขปรับปรุงชื่อเอกสารจากเดิมโฉนดเพื่อการเกษตรกรรมเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเพื่อใช้ครุฑสีเขียวนะครับ สปก.สองห้าหกเจ็ด เริ่มแจกนะฮะวันที่ สิบห้ามกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบายของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดให้ผู้ถือสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง สามารถลงทะเบียนนะครับเพื่อเป็นโฉนดโดยให้ผู้มีสิทธิ์สามารถยื่นขอลงทะเบียนสองช่องทางช่องทางแรกครับสามารถยื่นด้วยตนเองณสปก.จังหวัดผ่านช่องทางศูนย์บริการประชาชนโดยจัดให้เจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการครับหรือช่องทางที่สองครับท่านสามารถยื่นผ่านระบบออนไลน์ของสปก.นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล อาร์ โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับอันนี้ก็สามารถยื่นได้สองช่องทางนะก็แล้วแต่ว่าสะดวกแบบไหนสะดวกไปที่สำนักงานโดยตรงไหมนะครับแต่ละจังหวัดซึ่งก็มีอยู่แล้วหรือสะดวกนะครับยื่นผ่านบริการออนไลน์นะครับเดี๋ยวไงผมเอาลิงก์ไว้ให้ก็แล้วแต่ว่าท่านจะสะดวกแบบไหนอย่างไรนะครับผมแต่ว่าตามข้อมูลที่เห็นรูปเนี่ยนะครับก็โอ้นะครับนะมีโฉนดนะครับเรียบร้อยนะครับซึ่งเป็นครุฑสีเขียวนะครับผมก็เตรียมพร้อมแจกให้กับเกษตรกรนะครับซึ่งก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นหนึ่งในนโยบายนะครับที่ร้อยเอกธรรมนัสผลักดันการสร้างและขยายโอกาสบริหารจัดการที่ดินทำกินแก่เกษตรกร โดยประกาศใช้ระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมสองฉบับในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่แปดธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อยกระดับเอกสารสิทธิ์สปก.สี่ศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรและมอบเอกสารสิทธิ์สปก.สี่ศูนย์หนึ่ง จำนวน เก้าพันแปดร้อยยี่สิบ รายนะรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบ แปลงเนื้อที่จำนวนทั้งหมดเนี่ยนะครับ หนึ่งแส นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสี่ ไร่เลยโอ้ยนะนะครับผมก็ไม่น้อยนะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีล่าสุดครับวันที่ยี่สิบสองนะครับก็คือเมื่อวานนี้ทางด้านของนายกิตติยศทรงสง่าผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดที่ดินพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการปฏิรูปที่ดิน ตรวจรับแบบพิมพ์โฉนดเพื่อการเกษตรเพื่อเตรียมส่งมอบให้กับสปก.จังหวัดสำหรับการออกโฉนดเพื่อการเกษตรเพื่อให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้เกษตรกรวันที่สิบห้ามกราคมครับพร้อมกันทั่วประเทศตามนโยบายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของขวัญและข่าวดีสำหรับนะครับพี่น้องนะครับผู้ที่เป็นเกษตรกร แล้วก็มีสิทธิ์นะครับสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง จำนวน เก้าพันแปดร้อยยี่สิบ รายนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นซึ่งนะครับผมก็จะแปรเปลี่ยนเป็นนะครับการบริหารจัดการที่ดินเพื่อการเกษตรขยายโอกาสตรงนี้ให้พี่น้องนะครับผู้ที่เขาเรียกว่านะครับทำมาหากินนะครับประกอบทางด้านของเศรษฐกิจดูแลตัวเองดูแลครอบครัวสร้างผลผลิตให้กับสังคมเนี่ยโอ้โหนะก็เป็นสิ่งที่งดงามมากๆนะครับผมในเรื่องของของขวัญตัวนี้นะครับก็ยินดีล่วงหน้าด้วยเดี๋ยวยังไงวันที่สิบห้านะครับมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะเพราะว่าเขามีการแจกวันนั้นเป็นวันแรกซึ่งก็เจ้าหน้าที่นะสังกัดนะครับปฏิรูปที่ดินเนี่ยก็จะดำเนินการแจกแต่ละจังหวัดพร้อมๆกันนะครับผมอ่ะยินดีด้วยสำหรับตัวนี้นะครับผมนะก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของขวัญที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับนะเกี่ยวกับการนะครับมีโฉนดนะซึ่งก็เป็นโฉนดนะครุฑสีเขียวดังที่ท่านเห็นเลยนะครับผมเอาละเดี๋ยวอย่างไรนะครับมีความคืบหน้าอื่นๆนะครับก็นำกลับมาพูดคุยแบ่งปันอัปเดตให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับได้รับทราบเพื่อเป็นประโยชน์ที่สำคัญเพื่อจะได้ไม่หลุดแล้วก็รับสิทธิ์ต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ติดตามช่องเราไว้ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับยังไงก็เดือนนี้เป็นเดือนธันวาคมแล้วนะครับผมนะเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็มีอะไรก็พิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปกันได้แนะนำกันขอบพระคุณไปอย่างสูงเช่นเดียวกันนะครับผมเอาละวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ